2. กันหมัคคสูตรว่าด้วยธรรมที่เป็นฝ่ายดำและที่เป็นฝ่ายขาว 146 ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมที่เป็นฝ่ายดำ และธรรมที่เป็นฝ่ายขาวแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดีเราจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ธรรมที่เป็นฝ่ายดำอะไรบ้าง คือ 1. มิจฉาทิฏฐิ ถึง 10 มิจฉาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่เป็นฝ่ายดำ ธรรมที่เป็นฝ่ายขาวอะไรบ้าง คือ 1. สัมมาทิฏฐิ ถึง 10 สัมมาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมที่เป็นฝ่ายขาว กันหมัคคสูตรที่2จบ